สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube สุภูสุคนสบายดีกันคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกครั้งในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าค่ะ สำหรับในคลิปนี้เกดจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศธรรมชาติสองข้างทาง และเมืองที่เกดไปทำงานนะคะ เมืองที่เกดไปทำงานนี่เป็นเมืองที่อยู่ติดกับ State Park นะคะ ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติ ซึ่งอุทยานแห่งชาติแห่งนี้มีชื่อว่า Hickory Run State Park นะคะ ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติขนาดใหญ่มีพื้นที่มากกว่า 15,990 เอเคอร์ ตอนนี้เกดกำลังวิ่งอยู่บนถนนที่วิ่งผ่านอุทยานแห่งชาตินะคะ ซึ่งถนนสายนี้เป็นถนนที่ค่อนข้างที่จะแคบ แล้วก็มีทางโค้งเยอะมากนะคะ แล้วก็ถนนนี่จะแบบขึ้นลงขึ้นลง เพราะว่าที่นี่เป็นภูเขาเนาะ แล้วก็จะมีเนินเขาน้อยใหญ่ ถนนค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะสำหรับคนที่ไม่ชินทางไม่ระมัดระวังนี่สามารถเกิดอันตรายได้แบบง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่าที่เกดถ่ายได้นี่คืออยู่ตรงช่วงทางตรงนะคะ เกดขับรถจากบริษัทมาถึงบ้านลูกค้าที่เราทำงานนะคะ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ เกดมากับเจ้านายเมื่อวานนะคะ แต่ว่าวันนี้เกดมาคนเดียวก็ถ่ายได้นะคะ เวลาที่มากับเจ้านายเกดก็ไม่กล้าถ่ายนะคะ นี่คือในช่วงทางตรงนะคะ เกดถึงกล้าถ่าย ตรงช่วงทางโค้งนี่คือไม่กล้าจับโทรศัพท์เลยนะคะ เพราะว่าจะต้องบังคับรถให้ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นโค้งแบบว่าหักศอกเลยก็มีนะคะ คืออันตรายค่อนข้างอันตรายนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ที่เพนซิลเวเนียแล้วเคยมาที่อุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าออกมาจากถนนสาย 80 นะคะ ตรงทางออก 274 เนี่ย ถ้ามาทางนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้ผ่านทางโค้งอย่างที่เกียรติพูดนะคะ และนี่ก็คือภายในบริเวณหมู่บ้านที่พวกเรามาทำงานนะคะ ซึ่งพื้นที่แห่งนี้เป็น private property นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล เกดคิดว่าพื้นที่ตรงนี้นี่คือเขาน่าจะแบบว่าจัดสรรเป็นล็อกเป็นล็อกขายนะคะ แล้วก็ใครที่มาซื้อก็คือสร้างบ้านได้ไม่เหมือนกับเป็นบ้านจัดสรรนะคะ เพราะว่าบ้านแต่ละหลังนี่ก็คือสไตล์ของใครของเขานะคะ แต่ว่าในบริเวณแถบนี้นี่คือเขาอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ต้นไม้ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือเป็นต้นไม้แบบว่าตามธรรมชาติไม่ใช่ต้นไม้ที่เขาปลูกขึ้นนะคะ อาจจะมีบ้างที่เป็นต้นไม้ในสวนที่เขาปลูกนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วเท่าที่เกดเห็นนี่เป็นพื้นที่เหมือนกับเป็นพื้นที่ป่านะคะ เหมือนกับว่าเขาจัดสรรพื้นที่เป็นล็อกขายออกไปนะคะ แต่ว่าให้ผู้คนที่อยู่อาศัยนี่คืออนุรักษ์ธรรมชาติไว้นะคะ คือไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมบริเวณโดยรอบนะคะ เกดคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะนั้นค่ะ ตรงบริเวณส่วนนี้เป็นพื้นที่สนามเด็กเล่นประจำหมู่บ้านนะคะ มองไปทางไหนก็จะเห็นแต่ป่าเห็นไหมคะ จะมีแต่ป่ามีแต่ต้นไม้นะคะ ล้อมรอบ บ้านของเขานี่จะไม่มีสนามหญ้ากว้างใหญ่นะคะ เขาจะทำสนามหญ้าเล็กๆแค่ คือเหมือนกับว่าเขาจะทำพื้นที่เฉพาะปลูกบ้านเท่านั้นเองนะคะ จะไม่มีสนามหญ้ากว้างๆนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ตัดไม้บริเวณรอบๆนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละค่ะ นี่คือในตัวหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ หมู่บ้านนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ตรงบริเวณทางเข้ามานี่คือเขาจะมีกล้องวงจรปิดนะคะ แล้วก็เป็นประตูนะคะ จะมีเกตเปิดให้เราเข้ามานะคะ และที่นี่ก็ยังมีสัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่ในนี้นะคะ ซึ่งรวมทั้งหมีด้วยนะคะ เดี๋ยวเกดจะให้เพื่อนๆชมภาพนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นบริเวณสระน้ำกลางหมู่บ้านนะคะ ซึ่งสามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ เขาจะมีเก้าอี้ไว้ให้รอบๆบริเวณสระนี้นะคะ ผู้คนที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่เขาก็มานั่งปิกนิก มานั่งเล่น มานั่งตกปลาเล่นกันที่นี่นะคะ อากาศดีมากๆค่ะ บรรยากาศดีสวยงามมากเลยนะคะ ในสระนี้เขาก็มีปลานะคะ ปลาตามธรรมชาติเป็นปลาเล็กๆนะคะ ปลาตัวไม่ใหญ่ค่ะ เกดเคยเห็นเขาตกปลาได้นะคะ แต่ว่าเป็นปลาตัวเล็กๆเขาก็ตกได้เขาก็ปล่อยไปนะคะ คือเขามานั่งแบบว่านี่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็มานั่งเล่นชมบรรยากาศไปลักษณะนั้นนะคะ ตรงนี้ก็มีเก้าอี้นะคะ เก้าอี้เขาก็จะวางไว้รอบๆขอบสระนะคะ ทางฝั่งนู้นเป็นถนนที่วิ่งเข้าไปภายในตัวหมู่บ้าน บ้านของลูกค้าก็อยู่ข้างในนั่นแหละนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่ถูกไฟไหม้นะคะ ตอนนี้เกดจะให้เพื่อนๆดูกวางค่ะ กวางนี่เป็นกวางที่อยู่ตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณหมู่บ้านเนี่ยแหละนะคะ กวางที่เพื่อนๆเห็นนี่เป็นตัวผู้นะคะ ซึ่งเขาก็มีเขาแบบอย่างใหญ่เลยนะคะ เกดก็ถ่ายให้ชมได้ไม่ชัดสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็ไม่กล้าเข้าใกล้เขามาก
How are you?
นี่นะคะ เห็นไหม เพื่อนเห็นไหม เห็นชัดไหมคะ เห็นไหมว่าเขามีเขา เห็นไหมน่ะ
Hi.
เขาเขากำลังงามเลยค่ะ ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่มากพอสมควรนะน่ะ กวางเขาจะอาศัยอยู่ในบริเวณแถบนี้ เพราะว่าเขารู้ว่าไม่มีใครทำร้ายเขานะคะ คือเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล คือห้ามล่าสัตว์นะคะ ในบริเวณแถบนี้ห้ามล่าสัตว์ เขาก็จะมาอาศัยอยู่ในบริเวณแถบนี้เยอะมากนะคะ รวมทั้งหมีด้วยนะคะ ซึ่งเกดก็มีวิดีโอนะคะ ซึ่งได้มาจากเพื่อนร่วมงานก่อนหน้าที่เกดจะมาวันหนึ่งนะคะ เพื่อนร่วมงานผู้ชายมากัน2คน แล้วเขาเจอหมีตัวใหญ่มากนะคะ แล้วเขาก็ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะคะ เขาก็ส่งวิดีโอให้เกดนะ แต่ว่าวิดีโอของเขานี่มันไม่สามารถที่จะเอามาอัปโหลดลงในคลิปนี้ได้นะคะ ก็น่าเสียดายอยู่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหม เห็นกวางไหม นับดูซิว่ามีกี่ตัวน่ะ มองเห็นไหม นี่คืออยู่ที่ข้างๆบ้านที่เกดมาทำงานนะคะ แล้วเพื่อนที่เขาเห็นหมีเขาก็เห็นอยู่ตรงบริเวณแถบนี้แหละนะคะ ตรงนี้แหละนะคะ โชคดีนะที่เกดมาแล้วเกดยังไม่เจอนะ ถ้าเจอนี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงละค่ะ เพราะว่าแค่เห็นนี่ก็ตกใจแล้วนะคะ แต่พวกผู้ชายเขาก็ไม่กลัวนะ ไม่ตกใจนะ เขาอยู่กันเป็นฝูงเลยนะคะ ในฝูงนี้นี่มีตัวผู้อยู่ 2-3 ตัวมั้ง เกดก็มองไม่ชัดนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นชัดก็ดูซิว่ามีตัวผู้กี่ตัวนะคะ เพราะว่าตัวผู้นะเขาจะมีเขานะคะ กระโดดไปแล้ว กระโดดจ้ำๆไปแล้วนู่นน่ะ จ้ำไปแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหม เกดก็ซูมได้ไม่ชัดสักเท่าไหร่เนาะ นั่นน่ะค่อนข้างที่จะไกลนะคะ เห็นไหมว่าเขามีเขา เห็นไหมเขายืนเนี่ย มีเขามีกี่ตัว ลองนับดูสิ เห็นมีเขาอยู่กี่ตัว เกดมองไม่ชัดนะคะ สายตาก็ไม่ดีค่ะ แก่แล้ว ตาก็ฝ้าฟางพี่น้องจ๋า แต่เห็นว่าเขามีลูกนะคะ มีตัวเล็กๆนะคะ ซึ่งลูกของเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่ายังตัวเล็กอยู่นี่เขาก็จะมีลายนะคะ เป็นลายจุดๆนะคะ ไปแล้วเห็นไหมนะ ไปแล้ว มีกี่ตัวแล้วนั่น นับดูว่ามีกี่ตัวนั่นน่ะ เนี่ยเขาก็อาศัยอยู่ในบริเวณแถบนี้แหละค่ะ กับผู้คนนะคะ บางคนเขาก็ซื้ออาหารมาเลี้ยงโดยเฉพาะเลยนะคะ เอาอาหารมาหว่านไว้ เขาก็มาหาอาหารกินนะคะ และนี่ก็เป็นภาพหมีดำตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่เพื่อนร่วมงานเกดเขาถ่ายไว้ได้นะคะ ก่อนหน้าวันที่เกดจะมาแค่วันเดียวเองนะคะ คือหมีตัวนี้เขาก็ออกมาหาอาหารกินเนาะ อาหารที่เขาหากินนี่ก็เป็นอาหารนกนะคะ คือคนเขาจะเอาอาหารมาไว้ให้นกนะคะ บริเวณข้างๆบ้านของเขา เจ้าหมีตัวนี้ก็ออกมาหาอาหารกินนะคะ เขาก็มากินอาหารนกเนี่ยแหละค่ะ คือเขาอาศัยอยู่ในบริเวณแถบนี้แหละนะคะ นี่ก็เป็นของที่ได้มาจากบ้านไฟไหม้นะคะ ของพวกนี้คือของที่เขา จะเอาทิ้งนะคะ คือเขา เขียนออกแล้วนะคะว่าเป็นของที่เสียหายจากการถูกไฟไหม้นะคะ จริงๆแล้วคือของพวกนี้ยังใช้ได้นะคะ ยังเป็นของที่สามารถใช้ได้ ถ้าเรานำมาทำความสะอาดก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่เขาไม่เอานะคะ ถ้าอะไรที่เป็นพวก electric นะคะ เกี่ยวกับไฟฟ้านี่เขาบอกว่ามันจะกลิ่นควันเข้าไปเหม็นข้างในนะคะ เขาก็จะไม่เอานะคะ ไม่ทำความสะอาด นี่เป็นเครื่องหนีบผมนะคะ นี่อันนี้เป็นเครื่องไดร์เป่าผม มีเยอะแยะนะคะที่เอาทิ้งนะคะ นี่ก็จะเอาทิ้งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ลอนม้วนผมนะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะ นี่เห็นไหม นี่ก็เอาทิ้งนะคะ นี่แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ วันนี้ที่เราไปเก็บมา แล้วก็อันนี้เกดจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะว่าไอ้สเปรย์น้ำยาเคมีที่เพื่อนๆอยากจะให้ชม อยากจะให้ทำคลิปให้ชมนะคะว่า เป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเกดจะทำคลิปให้ชมเอาอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เอาไว้คลิป ต่อๆไปนะคะ เกดมีโอกาสจะทำให้ชมค่ะ เดี๋ยวเกดจะพาไปดูที่ dumpster นะคะ นี่คือใน dumpster นะคะ อย่างพัดลมนี่ก็ยัง ถ้าเป็น เราก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ แต่เขาก็ไม่เอานะคะ นี่คือเกดเอาลงมาทิ้งแล้วมันก็เป็นสภาพอย่างนั้นนะคะ ก็คือยังดีอยู่นะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันสกปรกจากที่โดนไฟไหม้เนาะก็เป็นคราบเขม่าวควัน แต่เขาไม่เอานะคะ ก็เปลี่ยนใหม่มี2ตัวนะข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะข้างล่างใบพัดเกดเอาทิ้งไปตรงไหนนู่นนะใบพัดเขาก็ถอดออกต่างหากนะคะ ก็เอาทิ้งไปนะคะก็มีเยอะแยะนะคะ หลากหลายอย่างที่แบบว่ายังใช้ได้ยังดีอยู่ที่เขาเอาทิ้งนะคะ ก็นี่แหละค่ะ และนี่ก็เป็นพวกทีวีที่เขาเอาทิ้งนะคะ จริงๆทีวีพวกนี้คือยังใช้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นเก่าสมัยเก่าแล้วเนาะคนทุกวันนี้เขาก็ไม่ใช้ทีวีแบบนี้กันแล้วเขาก็เอาทิ้งนะคะ ทางบริษัทเก็บมานี่ก็จะมีคนมารับไปต่อนะคะ เราไม่ได้เอาทิ้งใส่ dumpster นะ ไม่ได้เอาไปทิ้งที่กองขยะนะคะ จะมีคนรับไป รีไซเคิลต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆให้เกดด้วยดีเสมอมา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ